ปิ้งให้มันแห้งๆก่อน
ตั้ม
อืม
เฮ็ดอีหยังอ่ะ ไม่
ไอ้หีไหม้กูทิ้งแม่งไม้ลงไปเลยอย่าให้มันที่ไหม้ของเขาได้นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นั่นนั่นนั่นเอ็นบปุ๊บปั๊บแล้ว เดี๋ยวสิแตกดีบ่คุยเหยียดตั้ม
ตั้ม ปีน้องกูเนี่ยเด้อ
ของเจ้าไฟพอหิมฮีนี่บอลร้อนแรงทุ่งข่อยดอก เอาร้อนแรงมากเลยแอมเอ้ย
ร้อน เฮ้ย
แอมมี่ผีขนุน
หนาคือมืดเถอะ
แล้วก็จักหัวอย่างละจึ๊กจึ๊กจึ๊กผู้เดียวนะ
เฮ้ย
เฮ็ดหน้าแม่ใครเองนะหนู
เล่นพุทลองนงมึงอีกเด้อ น่ะ
อีซี่ปีเลี้ยวดี
โอ้ยจะตีแห้งเจ็บท้องโอ้ไม่
ไฟไหม้
ไฟไหม้
ไอ้เหี้ยไฟไหม้ไอ้เหี้ยน้ำมาสิ วุ้ยหนุ่มมันทำไมดำเงี้ย
กับไฟเนาะอีบ้าเอ้ยควันไหม้
ควรเนาะแมันบอ
<laughs>